ใหญ่มากอ่ะ สวยมาก
Azért ma fotózzátok az oszlopokat is, ugye ezek a féldrága kövek,
อลังการมาก อลังการมากเลยอ่ะ ชอบไหม
piros agát,
ชอบ สวยมาก เออ สวย
gyöngyházkagyló, ugye ezek a féldrága kövek lettek belefaragva. És ez az alumínium, viszont csak
มากระมวยละล่าง อ่ะโอ้ใช้งานได้แล้วอ่ะ ไหนไหนอ่ะได้ไหมคะตากล้องได้ไหมคะ โอเคไหมคะ โอ้โห อืม
จากอันสีแดงอันเล็ก
โอ้ยอระอร่ามมาก เรากำลังไปที่รีสอร์ทอร่อยอร่อยอระอร่ามที่ไหนคะ
เพราะว่ามีคนขาดน้ำตาลค่ะ
จะเป็นลมอ่ะ
ใกล้แล้ว
มันร้อน
อีกนิดเดียวใกล้แล้วใจเย็นนะทุกคน
จริง
ใหญ่กำลังมาใจเย็นนะ
หมอใหญ่ฉันไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่หมอใหญ่มาหมดแรงเลย เพื่ออะไร
พอป้าเชียร์พูดพูดกับเตชินพอเจอหน้าเตชินน่ะแล้วทีนี้อ่ะแล้วทีนี้ป้าเชียร์ก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกแล้วก็คุมป่องแล้วทีนี้ป้าเชียร์ก็กระดุกกระดิกแล้วทีนี้ก็ตกเตียง
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ ยังไงคะ อ่าฮะ อ่าฮะ นะ
พอป้าเชียร์เข้ามาในห้องของเตชินน่ะแล้ว
เตชิตค่ะ
เตชินน่ะแล้วทีนี้ป้าเชียร์ก็บอกว่า แล้วทีนี้เตชิตก็บอกว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วป้าเชียร์ก็บอกว่า ลองถามคนนี้ดูสิคะ
เฮ้ยเหรอคะ แล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ แล้วทีนี้แล้วทีนี้คนผู้หญิงคนนั้นก็ตบหน้าป้าเชียร์ตบหน้าป้าเชียร์
โอ้ ย โอ้ดูแผนที่เองถือแผนที่ตัว ตัวเล็กนิดเดียว เลือกเองจะเล่นอะไรด้วยอ่ะ
เรียกอะไรครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห อืม พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
ลองดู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  เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เย้ เย้ He like faked the exhibits being haunted. อ้าวโดน
Using these props to try and scare everyone away and shut down the museum.
หลอกเหรอเนี่ย อ้าว โอ้โห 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 อันนี้ขออะไรคะ ฮะ ขออะไรลูก ขออะไร
ขอให้นกพิราบโตเร็วๆ
ช่วยนกใช่ไหม โอ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเล
โอ้บักแตงโม
ย
โอ้บัก
<laughs> โอ้โห